มาติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ ช่วงนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังกองละคร The Six ไม่ใช่ Six Sense นะคะ <laughs> แต่ว่าละครเรื่องนี้แหละค่ะทำให้คู่นี้เนี่ยร่วมงานกันมาแล้วนะคะนั่นคือเกรทวรินทร์และอายกมลเนตรค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาก็มีละครเรื่องใหม่นะคะนั่นคือเรื่องคนละขอบฟ้าของค่าย Maker K นะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
ฉากดราม่าระหว่างเกรทวรินทร์และอายกมลเนตรฉากนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เกรทจะกลายเป็นชินภัทรนายหัวสุดเถื่อน ที่ภายหลังจะถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร เมื่อสิริกัญญาตัดสินใจสารภาพรักทั้งที่กำลังจะแต่งงานกับปานธงเพื่อนรักของพระเอกอยู่แล้ว จึงเป็นจุดแตกหักระหว่างเพื่อนรักทั้ง3คน ที่ถึงแม้ในชีวิตจริงทั้งคู่จะแกล้งกันตลอดเวลา แต่พอถึงเวลาผู้กำกับเรียกถ่ายทำจริงเท่านั้น ก็ใส่อารมณ์ทั้งรักทั้งโกรธ จนสาวอายน้ำตาไหลพรากจริงๆ
เราไม่ได้รักสิ แล้วก็ไม่เคยคิดอะไรด้วยเลย และถ้าสิไม่ใช่แฟนไอ้ธง เราเลิกคบ
ทำเป็นไม่รู้ว่าสิรัก ชินภัทรทำได้ยังไงอ่ะ
เราทนอยู่กับความอึดอัดของตัวเองได้ สิก็ต้องทนอยู่กับอารมณ์ของตัวเองได้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นละครด้วยกัน แต่ว่าเราก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเหมือนแบบพอมาเจอกันแล้วมันก็คลิกตลอด เพราะว่าอายเป็นคนแบบบ้องบ้องอยู่แล้วฮะ มันก็เลยผมรู้สึกว่า
มันไม่ได้เกี่ยวค่ะ
<laughs> ก็แบบว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง
สนุกสนานไงก็คุยกันง่ายแล้วมันก็คลิกง่ายอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อคือเราก็จะได้ไม่มีกำแพงแล้ว
เรียบร้อยเลยอ่ะ
เรียบร้อยมากอ่ะ
น้ำเสียงแบบ เชื่อเลยแบบเรียบร้อยแต่ตัวจริงไม่ใช่อ่ะ
แบบ ใช่ค่ะ ค่ะจริงตัวนี้ไม่ใช่
ตัวจริงน่ารัก
เหรอ
ซนดื้อเด็กน่าตบสำหรับผมผมว่ายาก
<laughs> ใช่
ยากคือว่าตอนอ่านบทแล้วตอนแรกตอนคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาย โอ้โหบทนี้ต้องยากคือมันยากนะมันแบบ
จะออกมาเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไม่เห็นภาพแล้วมันเป็นแบบ
อ๋อ
สิ่งที่แบบว่าเราอาจจะไม่เคยเห็นในชีวิตปกติจริงๆที่ชีวิตประจำวันเขาเป็นกันอะไรเงี้ย
ใช
มันเลย่ ทำให้อารมณ์ของตัวละครไปแตะในจุดนั้นค่อนข้างยากเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอายหรือผมก็ว่ายากฉากนั้น
ยากยากมาก อ่านแล้วยังรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะเราจะคิดยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดงออกไปเลยเราไม่ได้อยากที่จะแบบว่าทำเป็นเล่นละครให้คนดูดูยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคนละขอบฟ้าค่ะมีกมลเนตรมาแจมด้วยนิดนึงนะคะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดและเดี๋ยวก็จะมาไขมาเฉลยแล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืมอืม ใช่ถูก อืม ถูก เป็นยังไงอ่า
ค่ะก็ฝากการแสดง ดีๆของพี่เกรทด้วยนะคะในเรื่องนี้
อ้าว
นี่ขนาดแค่จุดเริ่มต้นเรื่องคนละขอบฟ้ายังเข้มข้นขนาดนี้ แล้วชินภัทรจะถูกเข้าใจว่าเป็นฆาตกรได้อย่างไร ติดตามได้ในละครเรื่องคนละขอบฟ้า มุกรวีศรีใหญ่รายงาน
ค่ะอายบอกว่ามาแจมในเรื่องนี้ฝากพี่เกรทด้วยนะคะ